สวัสดีครับ คลิปนี้มา ดูวิธี DIY ทำ แผ่นรองยางใน ได้ทั้งมอไซค์และจักรยานนะครับ ที่ ปกติจะอยู่เนี่ยตรงนี้ครับ ใช้ไป ถ้าเป็นรุ่นพลาสติกแข็งจะมีปัญหาคือใช้ไป พอเก่าขอบ ชอบบาดให้ยังทำให้ยางในรั่วครับแต่ส่วน แผ่น แบบแผ่นรองที่ใช้ ยางใน มาตัดทำก็ชอบมีปัญหาเรื่องปิ้นออกข้าง วิธี DIY และใช้งานได้ดีครับผมใช้มาล้อหนึ่ง อยู่ได้หลายปี ไม่มีปัญหาอะไรครับคือ ใช้ ตัวนี้ครับ เทปพันสายไฟครับ ใช้วิธีพันคือ เริ่มพันก่อนรูครับแล้วก็พัน จนกลับมาครบรอบ ของผมพันแค่2รอบครับ จะพัน รอบเดียว2รอบ3รอบได้หมดครับพอพันเสร็จก็ ใช้คัตเตอร์ จิ้มตรงรูจุ๊บอะครับแล้วก็เอา ไขควงแฉก ที่ปลายเป็นแบบนี้ครับ แทงให้ทะลุ จากนั้นก็ใช้ จุ๊บยางในเนี่ยครับเสียบให้ทะลุออกไป รูก็จะ ใช้ได้เลยครับ ที่ใช้มา เป็น10 กว่าปีแล้วครับ ที่มอไซค์เปลี่ยนยางมาหลายรอบก็ ตัวเทปตัวนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรอะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมและเรื่องปัญหา แผ่นรอง กัดยางในรั่ว ก็ ไม่มีครับ อันนี้เป็นยางในซื้อมาใหม่อะครับก็เจอ รั่วตรงจุดนี้ครับ ใส่ไป สูบลมเต็มทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง รั่วตรงนี้ ส่วนยางในเก่าก็รั่วจุดเดียวกันนะครับน่าจะมาจากและรั่วด้านบนเนี่ยครับน่าจะเจอ ขอบของแผ่นรองอันนี้ครับ กัด ขอบคุณที่รับชมมากครับ สวัสดีครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ